โอ้โหกราฟนี้จะสวย 5,800 ไปเลยสิจ้าแม่ โอ้โหนึกว่าจะเจ๊งแล้วจ้าตอนแรกนึกว่าจะเจ๊งซะแล้ว พี่ราชินีก็คือให้ฉ่ำๆไปเลยนะจ๊ะวันนี้พกทุนมาแค่260 บาทแต่ว่าบวกขนาดนี้นะพี่ๆนะ 5,832 บาทกราฟนี้สวยๆไปเลยไปอีกไปอีก
กราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้น้องริชชี่จะพามางานเลี้ยงของราชินีกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋า พกทุนมาวันนี้แค่260 บาทนะจ๊ะพี่นะดูซิว่าวันนี้เราจะได้กลับไปเท่าไหร่ ขอเริ่มที่เบส4 บาทขอใส่แค่10 รอบไปก่อนแล้วกันนะพี่ๆนะโอ้เปิดมาน้องเอก็เอาเลยเหรอ บวกมา5 บาทไปเลยจ้ะจังหวะนี้ มางานเลี้ยงราชินีดูซิว่าวันนี้เราจะได้ทุนกลับไปเท่าไหร่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ไม่รู้ว่าจะปังหรือว่าไม่ปังนะพี่ๆนะ ดูกันไปยาวๆไปเลยนะจ๊ะจังหวะนี้โอ้โห อาหารเต็มโต๊ะมากมายนะจ๊ะ สวยพี่เอของเรา อ่ะ บวกมา12 บาทอยู่ โอเคเบ็ด4 บาท เปิดเซิร์ฟไปก่อนนะจ๊ะพี่ๆนะอ่ะขอใส่เบ็ด ขอ8 บาทแล้วกันพอก่อนเนาะเบ็ด8 บาทพอก่อนเนาะ ไปเริ่มกันเลยจ้ะพี่ๆจ๋าเบ็ด8 บาทดูซิโอ้โหบวกมาดี คิวปึ้งโอ้โหไม่ใช่ดี บวกมา12 บาทอยู่ โอ้โหฟรีมา2ใหม่แล้วแมตช์นี้โอ้โหบวกมา39 บาทไหลกันต่อหรือเปล่า บอไหลนะ สวย กิมจิหรือเปล่า หรืออะ พี่คิวบวกมา2 บาท รวม9 บาทจังหวะนี้ ไหลกันต่อกราฟนี้สวยๆบวกมาอีก16 บาท หมดรอบกับเบ็ด8 บาทนะพี่ๆนะ ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าอย่าง ขอขยับเบ็ดเป็นเบ็ด12 บาทแล้วกันลองดูซิว่าจะเป็นยังไงนะพี่ๆนะ สัก10 รอบ มา โอ้โหเงียบมากเลยเบ็ด12 บาทของเรา จ่ายน้อยใจอะไรมากก็ไม่รู้ พี่คิวมาจังหวะนี้ โอ้ยเอบวกมาอยู่19 บาท แต่ว่าให้น้อยมากเลยนะพี่ๆนะ รู้สึกว่าเกมนี้จะไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่โอ้พี่เอบวกมาอยู่19 บาทพอได้ต่อลมหายใจของน้อง ไปกันต่อ ลองดูซิสักอุ๊ยไม่ได้แค่10 รอบพอ สวยบวกมาอยู่แม่144 บาทจังหวะนี้ไหลกันต่อที่6พี่เคตามมาติดๆไหลกันต่อหรือเปล่าจังหวะนี้ก็คือบวกมาอีก208 บาทนะพี่นะพอต่อลมหายใจของน้องลิชี่นะ นึกว่าจะสุดซะแล้วนะจ๊ะตอนแรกนี่ พี่เจบวกมา6 บาท กิมจิบวกมา14 บาทจังหวะนี้ไหลกันต่อที่น้องเจ ไปที่น้องเคต่อ อ่ะฟรีเกมจะมาหรือเปล่ามาดูอีกหนึ่งตัวไม่มาอีกเช่นเคยนะพี่ๆนะ บวกมาจังหวะนี้21 บาทโอ้โหกราฟนี้สวยๆ 5,800 ไปเลยสิจ้าแม่ โอ้ผมนึกว่าจะเจ๊งแล้วซะตอนแรก นึกว่าจะเจ๊งซะแล้ว พี่ราชินีก็คือให้ฉ่ำๆไปเลยนะจ๊ะวันนี้พกทุนมาแค่260 บาทแต่ว่าบวกขนาดนี้นะพี่ๆนะ 5,832 บาทกราฟนี้สวยๆไปเลยไปอีกไปอีก สวยบวกมาอีก6 บาท ตามด้วยพี่เอของเรา ปึ้งก็ให้หน้านี้ผัดถั่วงอกบวกมาอีก96 บาทไหลกันต่อที่ อะไรก็ไม่รู้ โอ้โหได้มากจังหวะนี้ พี่ราชินีของเราก็คือว่าฉ่ำมากบวกมาอีก313 บาทนะพี่ๆนะ ปิดท้ายดิผัดถั่วงอกอะ สวยๆจังหวะนี้บวกมาอีก26 บาทขอขยับเบ็ดใส่เบ็ด20เลยแล้วกันนะพี่ๆนะ ไป30รอบเปิดโบไปเลยจ้ะพี่ เปิดมาโอ้โหบวกมา36 บาทไหลกันต่อที่น้องคิว เอาเรื่องอยู่แม่ กราฟนี้ถั่วว่าบวกมาไหลต่อที่น้องเจของเรานะจ๊ะพี่จ๋า บวกมา22 บาทโอ้โหสวยๆได้อยู่ นี่แหละวายมา3จังหวะนี้บวกมาอีก18 บาท นี่แหละ รวม67 บาทไหลกันต่อที่กิมจิของเราบวกมาอีก60 บาท สวย โอ้โหฟรีเกมจะมาหรือเปล่าก็ ไม่มาอีกเช่นเคย ไม่เป็นไรจังหวะนี้ไม่มาไม่เป็นไร ไหลต่อพี่เอบวกมาที่น้องเคต่อ บวกมา44 บาทจ้ะแม่โอ้โหกิมจิไหลกันมาอีก โอ้โหกราฟนี้สวยๆบวกไปอีก ไปอีกดิแม่ สวย โอ้นึกว่าตอนแรกพี่ราชินีจะเกลือนะจ๊ะ วายเบิ่มบวกมาอีกจังหวะนี้ไหลกันต่อที่ผัดถั่วงอกของเรา กราฟนี้ก็คือสวยๆไปเลยนะจ๊ะพี่จะไหลต่อไหลช่ำๆบวกมาจังหวะนี้ 2,759 บาทเอาเรื่องมากเลยจ้ะแม่ไปกันต่ออีก10รอบสุดท้ายนะ ดูกันยาวๆไปเลยจังหวะนี้ พี่วายเบิ้มมา3แมตช์นี้โอ้โหสวยๆบวกมาอีก189 บาทเอาสิ เบ็ด20 บาทเอาเรื่อง ปึ้งปึ้ง56 บาท อีก3รอบ โอ้โหได้อยู่จังหวะนี้ก็บวกมาอีก144 บาทยังไงล่ะ ส่งท้ายจังหวะนี้ก็คือช่ำๆไปเลยนะจ๊ะแม่ๆ เกือบถึงหมื่นแน่วันนี้กำไรของเราพกทุนมาแค่260 บาทกับงานเลี้ยงราชินีนะพี่ๆนะ หากใครสนใจก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างตามลิชชี่มาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะพี่ๆนะเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปถอนตังค์ละ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็มารอชมกับน้องลิชชี่ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าบ๊ายบาย